ไม่อยากเป็นโรคหัวใจต้องกิน 2 ตัวนี้ ป้องกันหลอดเลือดแข็ง หลอดเลือดแข็งหรือ atherosclerosis คือการที่มีแคลเซียมมาเกาะที่ผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดแข็งไม่ยืดหยุ่นและเกิดโรคหัวใจตามมา เราสามารถไปตรวจว่ามีแคลเซียมมาเกาะที่ผนังหลอดเลือดเราได้เยอะแค่ไหนได้ตามโรงพยาบาลนะครับ เรียกว่าค่า CAC หรือว่า Coronary Artery Calcium Score นะครับ วิตามินตัวแรกที่ป้องกันหลอดเลือดแข็งได้แก่ วิตามิน K2 ซึ่งรูปแบบธรรมชาติที่แนะนำเลยคือ MK7 นะครับ มันจะไปดึงแคลเซียมที่เกาะผนังหลอดเลือดของเรา ทำให้หลอดเลือดไม่แข็ง แคลเซียมก็จะล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องกินวิตามินตัวที่ 2 นั่นคือวิตามิน D3 นะครับ เพราะมันจะได้เอาแคลเซียมที่ล่องลอยอยู่เนี่ยไปเก็บเข้าในกระดูก แล้วกระดูกเราก็จะแข็งแรงนะครับ ถามว่าเมืองไทยจำเป็นต้องกินวิตามินดีหรือเปล่า ตอบจำเป็นครับ เพราะที่หมอเจอคนไข้ส่วนใหญ่ที่เป็นคนไทยมาเจาะเลือดเนี่ย ขาดวิตามินดีทั้งนั้นเลย สรุปวิตามิน 2 ตัวที่หมอแนะนำให้กินคือวิตามิน K2 และวิตามิน D3 นะครับ ใครที่อยากให้หมอจัด Personalized Supplement ทักแชทมาได้เลย